พ่อขี้เกียจถมตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วล่ะ
ขี้เกียจ รู้แต่ก่อนขยันมากเลยปลูกมันปลูกอ้อยปลูกปอปลูกโอ้ยทำ
ให้ธรรมชาติทำงาน
พ่อแล้วแปลงนี้คือไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ไม่ทัน ยังไม่ทำอะไรแต่ตอนนี้ก็ให้ปลาพวกปลาสลิดอยู่ปลามันอยู่เยอะๆเยอะที่สุดในโลกมั้งปลาตัวเนี้ย
คนงานเหรอ อันนี้ถ้าหน้าฝนมันจะขึ้นมาอีกน้ำ
เนี่ย มันจะขึ้นมาอีกจะเหลืออยู่ประมาณเมตรหนึ่ง
อืม
หรือบางทีปิ่มๆก็มีถ้าฝนแรงต่อเนื่องจริง อย่างเงี้ยผักอันนี้เป็นที่ผมปลูกเนี่ยเป็นผักติ้ว นี่ผักติ้ว
ปิ้ว
อยู่
ที่น้ำหนามเนี่ยปลูกไปทั้งแปลงเนี่ย10,000
ต่อเต่า
กว่าต้น 12,000 กว่าต้น ติ้วนี้ก็ขาย ให้เขาเจ็บเนี่ยเขาเจ็บเหมาปีนี้ก็คือเหมาต้นละ6 บาท 10,000 ต้นก็คือ60,000เหมาต้นละ6 บาทแต่ห้ามเอามีดมาตัดนะให้เก็บเอาบันไดมาพาดเก็บ
อืม
แต่เขาก็เจ็บกำหนึ่งเขาขาย5 บาทเก็บไป4-5 ยอดเนี้ย
อืม
เก็บเนี้ย
ที่ว่าเปรี้ยวๆไงใช่ไหมผักติ้วที่เรากินที่บ้าน
อย่างเนี้ยเขาก็เจ็บไปเขา ก็ไปขายละ5 บาท
ผมว่าเนี่ยมันยอดมันกินได้นะพ่อหนู
5 ยอด 10 ยอด
วันเนี้ยวันนั้นมันกินมา
นอกนั้นก็ถือกำไรของเขา
เปรี้ยว
ทีนี้พอปีหลังมาเราก็ขายอีกเราก็ไม่ต้องมาทำอะไรอีก
กินได้เลยเหรอ
ติ้วก็อยู่ต่อ
ๆก็ที่เรากินบ้านครูอ้นไง
เปรี้ยวๆกินกับพวก
ปิ้ว
ลาบพวกน้ำพริก
เอาไปแกงปล
อืมอร่อย
แกงปลาต้มยำเห็ดเนี่ยได้หมด
าเอาไปแกงเห็ดต้มยำสารพัด
ปลูกครั้งเดียวอ่ะปลูกครั้งเดียวไม่ต้องมาปลูกอีกทีนี้มันพอมันมีเม็ดออกฝักออกเม็ดมามันก็เอาเม็ดไปเพาะกล้าก็ได้
กินแล้วชุ่มคอ อันนี้